ครับสวัสดีครับ ทีนี้ผม เมื่อร้องเพลงไปแล้วก็จะแนะนำว่าท่านที่สนใจนะครับ ต้องการอะไรบ้างนะครับ ต้องมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับในการที่จะได้ร้องเพลงที่บ้านหรือว่าพักผ่อนที่บ้านนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ที่ท่านนี้ต้องมีก็คือ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับเพราะอินเทอร์เน็ตบ้านจะเสถียรนะครับ รอรอรับ ห้าจี ด้วยนะครับถ้า ห้าจี มาก็ โทรศัพท์เราก็ก็จะเสถียร เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมี อินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ที่บ้านแล้วนะครับ มือถือนี่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะใช้ ในสื่อ โซเชียลต่างๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีสองอย่างนี้นะครับ เมื่อท่านเอาเครื่องเสียงไปปุ๊บนะครับ ท่านก็ สามารถที่จะจูน ทีวีนะครับซึ่งเป็นทีวี smart เนี่ยครับที่ตั้งอยู่ข้างบนที่เราใช้ร้องเพลงเนี่ยนะครับที่วางอยู่บนแท่นเครื่องเนี่ยนะครับเราก็จะตั้งทีวีเนี่ยเข้ากับอินเทอร์เน็ตบ้าน Wi-Fi ใช่ไหมครับ Wi-Fi บ้านนะครับเมื่อเข้า Wi-Fi บ้านเสร็จปุ๊บนะครับ มือถือไม่ต้องพูดถึงแล้วกับมือถือเราก็สามารถที่จะเข้าได้เช่นกันนะครับเมื่อเราเข้า สู่ระบบเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเลือก เพลงร้องเพลง นะครับได้ตามทุกอย่างนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับดูบอลเล่นเกมนะครับหรือจะอยู่ในลาน กว้างๆในบ้านก็เต้นแดนเต้นสนุกเพลิดเพลินได้ทุกอย่างนะครับเพราะเครื่องเสียงรถยนต์ใช้ไฟบ้านเนี่ยนะครับ คนที่เคยเคยใช้ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยมันมันเสียงมันดียังไงนะครับแล้วก็เล่นก็ไม่ยากนะครับเล่นง่ายๆ นะครับแล้วก็เราก็จะมีคู่มือแนะนำนะครับมีทั้งทาง YouTube มีทั้งคู่มือที่เป็นเอกสารนะครับให้กับท่านนะครับส่วนราคาก็คุยกันได้นะครับเพราะติดตามในเว็บไซต์ได้นะครับเว็บไซต์ของเราก็จะมี ไอศักดิ์มิวสิค ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 แล้วก็จุดนะแล้วก็เขียนภาษาไทยว่าไอ้ศัก นะครับศักดิ์มิวสิก ดอท คอม นะครับ .com นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะถ้าจุดจุดนะคือ dot นะครับจุดแล้วก็ com ก็ com นะครับท่านก็สามารถที่จะ พบกับผมนะครับในโซเชียลได้นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ นะครับอันนี้ก็แนะนำไปไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็คุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ